子旭，
จือสู้
子旭，
จือสู้
还睡呢？
ยังนอนอยู่อีกเหรอซือฮู่ตอนนี้ทำไมคุณดื่มเยอะขนาดนี้เนี่ย
你怎么喝这么多酒啊？
怎么了，诗雨？
เกิดอะไรขึ้นซือฮู่
现在整个热搜都是你们家的新闻，
ตอนนี้อันดับค้นหายอดนิยม
好像是银行要抽贷，
เป็นข่าวของครอบครัวคุณหมดเลย
王伯伯在会议室等你。
เรื่องราวกับว่าธนาคารกำลังจะถอนเงินกู้
好，
ลุงหวังกำลังรอนายอยู่ห้องประชุม
我马上去。
โอเค ผมจะไปทันที คุณหวัง นายหน้าหวังมาแล้วครับ
爸，
คุณพ่อ
集团是有债务风险。
กลุ่มบริษัทมีความเสี่ยงด้านหนี้สินงั้นเหรอ
这些事儿你就不用操心了，我都处理好了，
สิ่งนี้แกก็ไม่ต้องกังวลพ่อจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
无非就是处置些资产包而已。
ไม่มีอะไรมากไปกว่าการขายเพื่อเก็บสินค้าบางส่วน
倒是你，
กลับเป็นแกเกือบสามปีแล้ว
快三年了，我给你那五个亿
ฉันให้แกทั้งห้าร้อยล้านต้นทุนกลับคืนมาแล้วกันเหรอ
都卖收回来了吧？
这不是时间还没到吗？
ยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่เหรอครับ
资产变现不需要时间啊，
การเปลี่ยนสินทรัพย์ให้เป็นเงินสดใช้เวลาไม่ใช่เหรอแกคิดว่าเล่นขายผักหรือไง
你以为是买菜？赶快把你手上那些项目
รีบจัดการโครงการในมือของแกซะ
处置
ขายออกไปเปลี่ยนเป็นเงินสด
变现。
诗雨前段时间已经在处置一些资产了，
ช่วงก่อนหน้านี้ซื่อฮู่ได้เริ่มจำหน่ายสินทรัพย์ไปบางส่วนแล้ว
但是有些股权项目的老股
แต่หุ้นเก่าของโครงการบาง
不是短期内能卖掉的，
ส่วนยังขายไม่หมดในระยะสั้น
我拿给您看看。
เอาให้พ่อดูก่อนก็ได้ โอ้โหเหี้ยตัวแดกเถือกเลยสัตว์ สามร้อยโอ้โห สามร้อย <coughs> เอ๊ะทำไมเหมือน เหมือนไอ้ที่ลงทุนรอบสุดท้ายมันไม่ มันไม่มาวะ อ๋อ นี่ไงมา อืม มา อืม ติดลบอะไรวะ ข้อตกลงเดิมพันเก้าสิบล้าน อ๋อ ไปเสียตรงนี้ อืม น่าจะเป็นแรกๆอ่ะ เหลือสามร้อยล้านเลยเว้ย ขาดทุน
你说你
แกก็อายุไม่น้อยแล้ว
都老大不小的了，别天天混这个了。
เลิกเที่ยวเล่นไปวันๆได้แล้ว
网上报你换女朋友，谁都信，
ในเน็ตบอกว่าแกเปลี่ยนแฟนบ่อยมาก
能给我省点心吗？
แกช่วยทำให้ฉันสบายใจหน่อยได้ไหม
到底哪个是你女朋友啊？
คนไหนกันแน่ที่เป็นแฟนแกเนี่ย
你怎么突然问这个？
ทำไมจู่ๆพ่อถึงถามเรื่องนี้ล่ะ
我没有很多女朋友。
ผมไม่มีแฟนหลายคนหรอกนะ
你是老子，我是老子呀！
แกเป็นพ่อหรือฉันเป็นพ่อเนี่ย
啊！
ฮะ
你要再这样，就给我滚回集团上班，
ถ้าแกจะทำตัวแบบเนี้ยกลับมาทำงานที่บริษัทซะ
天天没个正形。
เลิกเหลวไหลเสียที
我没有，我哪儿没正形了？
ผมไม่ได้เหลวไหลซะหน่อยนะ
不是，你总得给我点时间吧？
อย่างน้อยก็ให้เวลาผมหน่อยสิ
好啊，
ก็ได้
下周末是端午节，到你爷爷家吃饭，
สุดสัปดาห์หน้าเป็นเทศกาลตวนอูไปกินข้าวกันที่บ้านปู่
带上你
พาแฟนแกไปด้วย
年龄不小了，
อายุก็ไม่น้อยแล้วยังไม่ได้แต่งงาน
咱不结婚，先订个婚。
ก็มากันก่อนก็ได้
行吧，
ตกลงครับ
那我给爷爷带点好吃的，
งั้นผมจะซื้อของอร่อยให้คุณปู่
再带上女朋友，你不生气了吧？
แล้วพาแฟนไปด้วย พ่อไม่โกรธแล้วใช่ไหมครับ
臭小子！
<laughs> ไอเด็กนี่ อันนี้น่าจะเป็นการย้อนภาพเก่าๆแหละ อืม แฮม เอาว่ะ ความโปรดปราน อืม คำแนะนำจุดจบ มีที่มีจุดจบที่แท้จริง แล้วก็ ที่สุดของการปลดล็อกสำหรับนายหญิงและความมั่งคั่ง อืม โห กราฟผมนี่ ใครนำวะเนี่ย อย่างเย่เหรอ อย่างเย่นำเหรอ อย่างเย่ ชุนเย่ แล้วก็ อ่า เย่ซื่อหู้ แล้วก็หลินเอ๋อ ส่วน <laughs> เสี่ยว เสี่ยวชูกับเซินเจียนี่ อืม พอๆกัน โห อย่างเย่แบบหวยล็อกเลยเหรอ
哎，
เอ๊ะ
你们怎么都在这儿啊？
พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่ทั้งหมดเนี่ย
哥哥，
พี่คะ
你真的不记得昨晚发生什么了吗？
พี่จำไม่ได้งั้นเหรอ ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นจือซื่อเมื่อคืนเนี่ยนายบอกว่าจะมากับฉันไม่ใช่เหรอ
子旭，你昨天晚上不是说要和我订婚吗？
子旭，你可得好好解释清楚。
จือซื่อ นายต้องอธิบายชัดเจนหน่อยนะ ไอ้
喝酒误事儿啊！
ดื่มจนทำเรื่องวุ่นวายเลยเนี่ย
那你现在好点了吗？
แล้วตอนนี้เนี่ย
子旭，你到底怎么想的呀？
ดีขึ้นหรือยังจือซื่อ นายเป็นยังไงบ้าง
哥哥，
你一个小丫头片子掺和什么？
พี่ชาย เธอเป็นเด็กจะยุ่งอะไรด้วย เธอ
反正啊，既然你说了这样的话，就一定要对本小姐负责啊！
ยังไงก็ตามในเมื่อนายพูดแบบนั้นแล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อฉันด้วยนะ รับผิดชอบงั้นเหรอ
负责？子旭还说过对我负责呢。
จือซื่อเคยบอกว่าจะรับผิดชอบฉันด้วยนะ
对你负责，一把年纪了都没人要。
รับผิดชอบเธอ แก่แล้วก็ไม่มีใครเอาหรอกนะ
这嘴皮子是厉害，我子旭不喜欢这一款。
ปากเก่งจริงๆเลยแต่จือซื่อไม่ชอบสไตล์แบบนี้หรอกพอเถอะพอเถอะ
行了行了，你们没看出来吗？
พวกเธอไม่เห็นด้วยเหรอว่าจือซื่อเขาดื่มหนักไปอ่ะ
子旭他喝多了。几位花瓶小姐吵个没完，
พวกคุณสาวๆสวยๆทั้งนั้นอ่ะหยุดเถอะ
让人头疼。
多少说两句吧，说你们是花瓶一点都没错。
คนฟังปวดหัว พูดให้น้อยลงหน่อยเถอะ
行了，
ที่บอกว่าเธอจะแกกันก็ไม่ผิดแล้วนะพอแล้วหวังจือสู้
王子旭，你好好抉择一下吧。子旭，你最好给我个交代。
นายคิดดีๆเถอะ จือสู้
子旭，
นายควรให้คำตอบฉันหน่อยนะจือสู้
你想清楚了。
คิดให้ดีๆนะ
子旭，这局我可不能输。
จือสู้ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ
哥哥。
พี่คะ อือหือ หนึ่งในหก <coughs> กดเรียกทั้งหมดได้ไหม ไม่ได้เหี้ย ได้ก็แย่แล้ว ทุกคนน่ะ อาจจะเชียร์แบบว่าเฮ้ย อยากเย่ อยากเย่สิ อยากเย่ อะไรอย่างงี้ ในได้นำมาอยากเย่แน่นอน ผมจะบอกทุกคนว่า มันพลิกล็อกนะ <laughs> มันพลิกล็อกนะ คุณอาจจะแบบ เอ้ย ชุนเย่หรือเปล่า หลินเอ๋อหรือเปล่าเงี้ย อืม ผมบอกเลยว่าพลิกล็อกนะครับ <laughs> เพราะคนที่ผมชอบนั้นก็คือ
哎，你还记得我喜欢吃花生啊？
เอ๊ะ คุณยังจำได้เหรอว่าฉันชอบกินถั่วลิสงอ่ะ
我记得小时候去你家，
ฉันจำได้ตอนเด็กๆที่ฉันไปบ้านคุณ
经常在你房间偷吃花生。
ชอบแอบกินถั่วลิสงให้คุณบ่อยๆ
啊，真的假的？
จำได้
真的呀？
จริงสิ
可是
แต
我记得
่ ฉันจำได้ว่า
当时花生外面有一层巧克力，
ตอนนั้นถั่วลิสงเคลือบช็อกโกแลตอยู่นะ
都被我嘴上给舔掉了。
ฉันเผลอเลียออกหมดเพราะมันอร่อยอ่ะ
什么意思啊？
งั้นก็หมายความว่าเอ๊ะ
嗯，没什么，
ไม่มีอะไรนะ
吃花生好啊，
กินถั่วลิสงดีกว่า
补脑。
บำรุงสมอง
哦，啊，
เอ๊ะ
巧克力舔掉了。
เลียช็อกโกแลตออกหมดเลยงั้นเหรอ
逗你玩的。
ล้อเล่นน่า
这么多年，
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันรอให้คุณพูดถึงว่าคุณชอบฉันมาตลอด
我一直都在等你说你喜欢我。你现在终于说了，
แล้วตอนนี้คุณก็พูดออกมาจนได้
我可不能让你这么轻易得逞。
ฉันคงปล่อยให้คุณง่ายๆไม่ได้หรอกนะ
啊，那你想怎么样？
งั้นคุณอยากให้ฉันทำอะไรล่ะ
我有几个问题要问你。
ฉันมีคำถามจะถามคุณหน่อย
那你问。
ถามมาเลย
我出差回来见你那天，
วันที่ฉันกลับมาจากที่ทำงานแล้วเจอคุณ
高跟鞋是什么颜色的？
รองเท้าส้นสูงฉันสีอะไร
你还记得吗？
จำได้ไหม <coughs> ชิบหายแล้ว เรื่องสีกับเรื่องผู้ชายที่แบบแม่ง แม่งไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เรื่องสีกับเรื่องผู้ชาย แม่งเป็นอะไรที่ยากมาก โมเมตอบสีดำดีกว่า
当然记得，
ช้อยหนึ่ง
黑色嘛。
จำได้สีสีดำ
那你记不记得
แล้วคุณจำได้ไหมว่าเสื้อที่เปื้อนกาแฟของฉันเป็นสไตล์แบบไหน
我被咖啡弄脏的那件衣服是什么款式？
เสื้อสไตล์แบบไหนอ๋อ ไอ้ไอ้ชุดแดงแน่เลย ชุดแดงมันเป็นเสื้อเสื้อแต่งระบายมันคืออะไรวะ <laughs> เสื้อแต่งระบายมันคืออะไรวะ แต่เสื้อคอวี มันก็น่าจะ มันก็เป็นเหมือนคอวีหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่า เอา เอานี้แล้วกันนะ
记得
จำได้สิว่าเป็นเสื้อคอวี
V 字领上衣。
子旭，
จือสู้
我们认识那么多年，
เรารู้จักกันมาหลายปีแล้วความรู้สึกที่มีต่อฉันน่ะ
你对我的感情到底是哥哥对妹妹之间的，
มันเป็นพี่ชายต่อน้องสาว
还是男女之间？
หรือว่าเป็นชายหญิงกันล่ะ ข้อนี้ตอบไม่ยาก ตอนจบเธอกับคุณเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่โชคดีที่ได้สมหวังของเธออ่าไปตอนจบ
当然是男女之间的了。
แน่นอนว่าเป็นเรื่องของผู้ชายกับผู้หญิง
子旭，
จื่อสู้
我希望
ฉันหวังว่า
你是真心愿意跟我在一起。
เธออยากจะอยู่กับฉันจริงๆ
你对我一直都很重要，
เธอมีความสำคัญกับฉันเสมอ
只是
เพียงแต่ว่าตอนนี้เรื่องงานของฉัน
我现在事业上……
只要你是真心待我，
ตราบใดที่นายจริงใจกับฉัน
我愿意陪你东山再起。
ฉันก็จะยินดีจะอยู่เคียงข้างนายในการเริ่มต้นใหม่
说好的五年以后
ตอนนั้นนายตกลงกันไว้ว่า
我们两个都没有恋爱，
หากห้าปีผ่านไปไม่มีใคร
那我们两个就在一起。
เราจะคบกัน
现在五年过去了，
ตอนนี้ก็ผ่านไปห้าปีแล้ว
你有女朋友了吗？
นายมีแฟนหรือยังนี่เป็นจุดสูงสุดแรกของการสร้างธุรกิจของฉัน
这是我创业以来的第一个顶峰，我想有你陪着。
ฉันอยากให้มีเธออยู่ด้วย
你人生里的很多第一次，
ช่วงเวลาหลายอย่างในชีวิตนาย
不都是由我一起见证的吗？
ฉันก็ได้ร่วมเห็นกับมัน
不用天天穿高跟鞋，
ไม่ต้องใส่ส้นสูงทุกวันหรอก
把脚都磨破了。
จนเท้าเป็นแผลไปหมดแล้ว
帮你谈生意还是正式点。
ช่วยนายเจรจาธุรกิจก็ต้องเป็นทางการหน่อย
现在不是靠信心就能融到钱的，
ตอนนี้ไม่ใช่ยุคที่ต้องลงทุนด้วยความมั่นใจอย่างเดียว
子旭，
จื่อสู้
我们要理智。
เราต้องมีเหตุผลฉันตัดสินใจแล้ว
我已经决定了，继续吧。
ไปกันต่อเถอะ
可能是我期望的太多了，
บางทีฉันอาจคาดหวังมากเกินไปบางทีตั้งแต่แรกฉันก็ไม่ควรกลับมาช่วย
可能从一开始你就不应该回来帮你。
你每次都在强调是为了我，
นาย เธอเอาแต่บอกว่าทำเพื่อฉันทุกอย่าง แต่ซื่อยู่
可是诗雨，我没有强迫过你吧？
ฉันไม่ได้บังคับเธอเลยนะ
王子旭，
หวังจื่อสู้
在你眼里我就这么上赶着？
ในสายตานายฉันดูได้ร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
诗雨，
ซื่อยู่
我不是这个意思。
ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น
之前委屈你了。
ก่อนหน้านี้ฉันทำให้เธอลำบากใจเฮ้ยอ่ะแล้วจบเลย <laughs> จบแล้ว จบแล้วอย่างนั้นเหรอ
哦，对，唇线拉出来，哎。
จบแล้วโอ้ยอือหือ
一开始还是他脸的那轮廓啊，美的感觉，
ending
主要是美啊，嗯，交给你了。
ผมต้อง ซับ ต้องใส่
惊呆了，老铁。
วิดีโอใหม่ต้องทำซับต้องใส่ด้วยอ่านี่ก็เป็นเบื้องหลังเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเข้ามาดูนะครับ
这个加热肯定好吃。
แล้วก็เกมหน้านี่น่าจะน่าจะเห็นการเติมเกมแนวนี้สั้นๆอาจจะมีต่อด้วยแต่ว่า
是啊，哎，我也觉得聊半天了，啊，快聊完了。二斤的，二斤，我吃了二斤，半斤。
ก็เดี๋ยวอาจจะมี ซับนะถ้าว่างๆเดี๋ยวจะทำซับแล้วแจกให้ทุกคนเลย ถ้าใครซื้อเกมมาเดี๋ยวทำซับให้กับคุณได้ ก็คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ ก็ขอจากลาไปด้วย อ่า เบื้องหลังไว้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วไว้เจอกันใหม่ครับ part หน้า เกมหน้า เจอกัน ไปละบ๊ายบาย
对对对，
这样子。
对对对对对对。
完事儿了吗？好看吗？